เอาละครับก็มีท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าแอร์เคลื่อนที่เปิดหนึ่งชั่วโมงกินไฟกี่บาทนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับผม เอาครับผมก็ได้ทำการทดสอบนะครับแอร์เคลื่อนที่นะครับ คือหนึ่งเลยผมทดสอบผมยังไม่เปิดแอร์นะครับมาเปิดดูหนึ่งชั่วโมงห้องผมอ่ะมันกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ว่ามันกินไฟกี่หน่วยว่ามันตีเป็นเงินกี่บาทนะครับผม ส่วนของผมอันนี้คือทดสอบหนึ่งชั่วโมงนะผมได้ทำการทดสอบแล้วครับ นี่อาจจะดูงงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ก็คือผมทดสอบยังไม่เปิดแอร์นะครับปิดแอร์ไว้แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องผมกินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม หน่วยนะครับ ศูนย์จุดสาม หน่วยถ้าเกิดตีเป็นเงิน การไฟฟ้านะครับถ้าเกิดนับหน่วยจากการไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกหก บาทนะครับ หนึ่ง หนึ่งบาทกับยี่สิบหกสตางค์นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม หน่วยหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็กินไฟประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าผมเปิดแอร์แล้วหนึ่งชั่วโมงมันจะเพิ่มไปอีกกี่หน่วยนะครับผมผมเปิดที่สิบหกองศานะครับคือผมทดสอบอันนี้คือแบบเปิดแบบเต็มที่เลยเปิดไปให้แอร์ ตัดหรือคอมแอร์ตัดการทำงานนั่นเองนะครับถ้าเกิดคอมแอร์ตัดการทำงานมันจะประหยัดไฟขึ้นนะครับแต่ผมไม่ให้มันตัดนะครับเรามาทดสอบว่าเปิดแบบนี้มันจะกินไฟกี่บาทนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับผมต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าค่าไฟแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ชมอยู่เป็นห้องเช่าห้องเช่าเหมือนของผมอะ่ะตอนนี้ค่าไฟผมอ่ะจะอยู่ที่ หกหน่วย เอ้ยไม่ใช่ดิหนึ่งหน่วยต่อหกบาทนะครับเห็นไหมครับ ที่เป็นไฟอ่ะเออก็คือเลขหกอ่ะ ฟอร์ฟันแล้วก็เลขหกอันนี้คือหน่วยละหกบาทนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นบ้านของเราเองเลยหรือบ้านต่างจังหวัดที่แบบมันขึ้นชื่อโดยตรงของเราอ่ะเออที่เป็นบ้านของพ่อของแม่เราก็ได้ครับถ้าเกิดเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับค่าไฟจะคิดตามการไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ สี่จุดสองสอง สี่จุดสองสอง บาทประมาณนี้นะครับเออไม่เกินหน่วยละห้าบาทนะครับหน่วยสองบาทไม่เกินห้าสิบตังค์ยี่สิบห้าตังค์ประมาณนี้นะครับเออค่าไฟมันก็จะถูกลงมาอีกไงแต่บางคนอยู่ในห้องเช่าหรืออพาร์ตเมนต์พวกเนี้ยค่าไฟบางพื้นที่หน่วยละแปดบาทนะครับ เออมันจะต่างกันมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมมาทดสอบคิดตามการไฟฟ้านะครับไม่ได้คิดตามห้องผมนะผมจะลองคิดตามการไฟฟ้าดูเผื่อท่านของเผื่อของท่านผู้ชมอ่ะอยู่แบบเป็นบ้านของตัวเองไงค่าไฟมันก็จะถูกลงครับ แต่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับว่าแบบ เปิดกี่หน่วยเท่านี้การไฟฟ้าจะคิดเท่านี้นะครับก็คือผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะลองไปหาดูกันได้นะครับผมทำคลิปว่าเปิดจากห้าสิบไอศูนย์จุดไอจากศูนย์หน่วยไปถึงห้าสิบหน่วยจะจ่ายตังค์กินไฟอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ อธิบายยากแต่ผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเผื่อจะเข้าใจกันนะครับ เออเดี๋ยว มารอกันครับผมอีกหนึ่งชั่วโมงว่ามันจะกินไฟไปกี่บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันรอกับท่านผู้ชมนี่แหละ รอชมไปพร้อมกันเลยครับ โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นได้เวลาทดสอบแล้วนะครับ ผมก็ได้ยอดเงินออกมาแล้วนะครับ แอร์เคลื่อนที่เปิดหนึ่งชั่วโมงจะกินไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด สตางค์นะครับ ก็หนึ่งบาทกับอีก หกสิบแปด สตางค์นะครับ ไม่ถึงสองบาทนะครับผม ก็เปิดหนึ่งชั่วโมงแบบเปิดเต็มที่เปิดที่ สิบหก องศานะครับ ก็มันเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด หน่วยนะครับ แล้วก็ผมไปลบกับไอ้เก่าที่แบบผมยังทดสอบที่ยังไม่เปิดแอร์ใช่ไหมครับ ลบออกไปสามหน่วย มันก็จะเหลือสี่หน่วยนะครับ เหลือไม่ใช่สี่หน่วยดิ เหลืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ หน่วย อ่า แล้วก็เอามาคูณด้วยยอดค่าไฟฟ้านะครับ มันก็จะเป็นเงินออกมาไม่ถึงสองบาทนะครับ เปิดในหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่แหละครับ แอร์เคลื่อนที่ก็จะกินไฟประมาณนี้นะครับผม กินไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด บาทนะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อหรืออยากจะอะไรก็ไปหาดูใน Lazada ได้นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ <laughs> มันจะเพี้ยนไปไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องซื้อรุ่นเดียวกันกับของผมก็ได้นะครับ ไปซื้อรุ่นอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเอารุ่นนี้นะครับ เอายี่ห้ออื่นก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ยี่ห้อนี้ผมใช้มาเป็นเวลาสองปีแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับ สำหรับใครจะไปซื้อ เก้าพัน บี ที ยู หรือกี่พัน บี ที ยู ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนของผม หกพัน บี ที ยู กินไฟอยู่เท่านี้นะครับ หนึ่งชั่วโมงไม่ถึงสองบาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าของท่านผู้ชมค่าไฟหน่วยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมตีกับการไฟฟ้าเลยนะครับ ไปตีเงินจากการไฟฟ้ามาเลยนะครับ ถ้าเกิดมาบวกของผมมาบวกเป็นหน่วยละ หกบาทก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ น่าจะเจ็บเอาเรื่องอ่ะ น่าจะถึงประมาณหน่วย เอ้ย น่าจะถึงประมาณหนึ่งชั่วโมง น่าจะประมาณสักสองบาท เกือบสามบาทได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตีเป็นหน่วยที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ หน่วยละหกบาทนะ โอเคครับ ก็สรุปคร่าวๆก็ตามนี้นะครับ อ่า ผมก็เขียนไว้อย่างเงี้ย ท่านผู้ชมก็อาจจะงงนะ เพราะว่าผมทำข้อมูลแบบนี้มา ไม่ต้องดูหรอก เขางงกัน <laughs> ผมอธิบายให้ฟังแล้วกัน ขนาดอธิบายอยู่ก็ยังจะงงกันไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดงงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วผมจะหาคำตอบมาให้นะครับ ถ้าเกิดได้คำตอบหรือไม่ได้ยังไงก็ ก็คอมเมนต์มาดู ถ้าเกิดผมพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยมาด้วย นะครับผม ถ้าเกิดใครอยากจะเสริมอะไรหรือผมพูดผิดหรืออยากจะเสริมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังนะครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็สรุปคร่าวๆเลยครับ มันกินไฟหนึ่งชั่วโมงไม่ถึงสองบาท อืม แล้วแต่ใครจะเปิดให้มันประหยัดไฟหรือไม่ประหยัดไฟนะ อันนี้คือผมเปิดแบบไม่ประหยัดค่าไฟนะครับ เปิดแบบเต็มที่เลย แอร์ก็คอมแอร์ไม่ตัดเลยนะครับ อ่า ค่าไฟก็อยู่ประมาณนี้แหละ โอเคครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe นั่นแหละ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ